พริกนี้เราใส่เป็นลูกเลยนะทุกคน ใส่เพื่อว่า คนที่ชอบแมงลักนะเพื่อนๆ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันให้เรียบร้อยเนาะ ในน้ำปลาร้านี่เราปรุงรสแล้วนะคะทุกคน เราอย่าไปทำอะไรกับปลาอีกต่อไป <laughs> เราต้องทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะเพื่อนๆ เขาจะเปื่อยจะเละเนาะเพราะว่าปลาเขาตัวเล็กปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนาะ พอปลาจะสุกมันจะมีน้ำออกมาอีกหน่อยนึงแล้วนะคะเนาะ ต้องทับพีใหม่ๆตัวนี้นะขอไปเด้อหนึ่งเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนน้ำเราไม่ได้แกงเนาะเราหมกแต่ว่าเราหมกใส่หม้อแทนใบตองนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะมาหมก หม้อนะคะหมกหม้อปลาขาวเนาะค่ะเนาะ หมกหม้อปลาขาวเราก็ใส่ปลาขาวที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนาะ พอปลาจะสุกมันจะมีน้ำออกมาอีก สักพักแล้วเราค่อยมาเปิดดูนะคะว่า ไม่นานไม่นานทุกคนแม่เป็นอันเสร็จเลยนะคะหมกหม้อปลาขาวตัวเล็กเนาะ น่าทานไหมทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เราจะพลิกด้านบนลงนิดนึงเนาะค่ะเนาะทำเบาๆเนาะ ปลาจะได้ไม่เละนะคะทุกคน เราอย่าไปทำอะไรกับปลาอีกต่อไป <laughs> เราต้องทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะเพื่อนๆเขาจะเปื่อยจะเละเนาะเพราะว่าปลาเขาตัวเล็กนิดนึงนะคะเพื่อนๆปลาจะสุก โอเคเปิดแก๊สได้เลยทุกคน อันนี้คือทำใส่ให้แบบ นัวๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า เรากินกับข้าวเหนียวเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนี่ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราเอาเกล็ดเอา คือล้างท้องเขาให้เรียบร้อยนะทุกคนว่าเกิดเราล้างไม่สะอาดแล้วมันจะขมเนาะ คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันให้เรียบร้อยเลย อันนี้มีพริกเราบุบแล้วกับหอมแดงเนาะ ใส่เยอะๆหน่อยถ้าเราต้องการความหอมแล้วเราก็ใส่ มี ต้นหอมแล้วก็อันนี้มีพริกเราบุบแล้วกับหอมแดงเนาะ ใส่เยอะๆหน่อยถ้าเราต้องการความหอมแล้วเราก็ใส่ มี ต้นหอมแล้วก็ทุกคน เห็นไหมหม้อเขากำลังร้อนเนาะ หม้อร้อนแล้วนะคะ หม้อร้อนแล้วนะ นี่เห็นไหมหม้อเดือดแล้ว คือหอมมากเลยตอนนี้ ใส่ให้แบบนัวๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า เรากินกับข้าวเหนียวเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนิด ปิดฝาไว้อีกสักพักนึงเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ นิดนึงนะคะเพื่อนๆปลาจะสุก โอเคเปิดแก๊สได้เลยทุกคน อันนี้คือทำปลาขาวมันจะมี ขี้มันจะขมนะคะเพื่อนๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ ใส่ คือหอมมากเลยตอนนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะมาหมก หม้อนะคะหมกหม้อปลาขาวนะคะเนาะ หมกหม้อปลาขาวเราก็ใส่ปลาขาวที่นะคะทุกคน ถ้าเราไม่ปิดแล้วปลาด้านบนจะไม่สุกนะคะเนาะ สักพักแล้วเราค่อยมาเปิดดูนะคะว่า ไม่นานไม่นานทุกคนนิดนึงนะคะเพื่อนๆปลาจะสุก โอเคเปิดแก๊สได้เลยทุกคน อันนี้คือทำเผ็ดก็ เคี้ยวเลยเนาะ แต่คนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องเคี้ยว แต่เราก็บุบๆพอให้เขา ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราเอาเกล็ดเอา คือล้างท้องเขาให้เรียบร้อยนะทุกคนว่าเกิดเราล้างไม่สะอาดแล้วมันจะขมเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะมาหมก หม้อนะคะหมกหม้อปลาขาวเนาะค่ะเนาะ หมกหม้อปลาขาวเราก็ใส่ปลาขาวที่ใส่ให้แบบ นัวๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า เรากินกับข้าวเหนียวเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนี่ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราเอาเกล็ดเอา คือล้างท้องเขาให้เรียบร้อยนะทุกคนว่าเกิดเราล้างไม่สะอาดแล้วมันจะขมเนาะ ปลาขาวมันจะมี ขี้มันจะขมนะคะเพื่อนๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ ใส่ นิดนึงนะคะเพื่อนๆปลาจะสุก โอเคเปิดแก๊สได้เลยทุกคน อันนี้คือทำให้หอมจังเลยทุกคน หอมแมงลักนะคะเพื่อนๆทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราเอาเกล็ดเอา คือล้างท้องเขาให้เรียบร้อยนะทุกคนว่าเกิดเราล้างไม่สะอาดแล้วมันจะขมเนาะ ชอบเผ็ดก็ เคี้ยวเลยเนาะ แต่คนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องเคี้ยว แต่เราก็บุบๆพอให้เขา ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ น้ำราดไป ประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้เนาะ เราอย่าไปทำอะไรกับปลาอีกต่อไป <laughs> เราต้องทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะเพื่อนๆเขาจะเปื่อยจะเละเนาะเพราะว่าปลาเขาตัวเล็ก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะมาหมกหม้อนะคะหมกหม้อปลาขาวเนาะค่ะเนาะ หมกหม้อปลาขาวเราก็ใส่ปลาขาวที่ ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ เราจะพลิกด้านบนลงนิดนึงเนาะค่ะเนาะทำเบาๆเนาะ ปลาจะได้ไม่เละนะคะทุกคน ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันให้เรียบร้อยเลย หอมจังเลยทุกคน หอมแมงลักนะคะเพื่อนๆ เราจะพลิกด้านบนลงนิดนึงเนาะค่ะเนาะทำเบาๆเนาะ ปลาจะได้ไม่เละนะคะทุกคนไม่นานก็สุกนะเพราะว่าตัวปลาเขาตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ ปลาตัวเล็กนิดเดียว เราปิดฝาเพื่อให้ปลาด้านบนสุกด้วย พริกนี้เราใส่เป็นลูกเลยนะทุกคนใส่เพื่อว่า คนที่ชอบนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ปิดแล้วปลาด้านบนจะไม่สุกนะคะเนาะ ตอนนี้คือร้อนมากทุกคน ขยับออกมาหน่อยเนาะ สักพักนี้มาจะปิดไฟแล้วนะทุกคนจะ ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ นะคะทุกคน ถ้าเราไม่ปิดแล้วปลาด้านบนจะไม่สุกนะคะเนาะ แมงลักนะเพื่อนๆแล้วก็มีตะไคร้นะคะใส่ลงไปเลย นะคะทุกคน จะประมาณนี้แล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะทุกคนอันนี้ยายไม้ทำใส่กระทะเพื่อให้เพื่อนเห็นชัดเจนเนาะจริงๆก็จะใส่หม้อใส่ให้แบบ นัวๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า เรากินกับข้าวเหนียวเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนิด สุกหรือยังน่าชอบเผ็ดก็เคี้ยวเลยเนาะ แต่คนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องเคี้ยว แต่เราก็บุบๆพอให้เขา พริกนี้เราใส่เป็นลูกเลยนะทุกคน ใส่เพื่อว่า คนที่ชอบ สุกหรือยังน่า ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนาะ พอปลาจะสุกมันจะมีน้ำออกมาอีก อันนี้มีพริกเราบุบแล้วกับหอมแดงเนาะ ใส่เยอะๆหน่อยถ้าเราต้องการความหอมแล้วเราก็ใส่ มี ต้นหอมแล้วก็ ปิดฝาไว้อีกสักพักนึงเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ